ชาวทั่วศรีลังกากลัว เมื่อบอลไทยล่าสุดนำเข้าเทพอังกฤษบุกถล่มสี่เม็ดยับกลายเป็นกระแสที่ทั่วอาเซียนพูดถึงอย่างดุเดือด เพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของฟุตบอลไทยที่กำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง แฟนศรีลังกาและแฟนบอลต่างชาติหลายชาติถึงกับตกใจและเริ่มแสดงความกังวลผ่านโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นฟอร์มใหม่แบบไฮสปีดของทีมชาติไทยที่วันนี้เล่นเร็วขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและเฉียบคมขึ้นกว่าเดิมราวกับเป็นอีกทีมหนึ่งโดยสิ้นเชิง การนำเข้าแข้งสายเลือดอังกฤษที่หลายคนเรียกว่า เทพอังกฤษ ได้จุดประกายให้เกิดคำถามว่าทีมไทยกำลังจะกลายเป็นขุมกำลังใหม่ของเอเชียหรือไม่ เพราะเจ้าหนูนี่ลงสนามมาไม่นานแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยการยิง สอง แอสซิสต์ หนึ่งคุมเกมได้เนียนกริบจนแฟนบอลศรีลังกาต้องยอมรับว่ารับมือแทบไม่ไหว สิ่งที่ทำให้แฟนบอลศรีลังกาต้องขนลุกคือจังหวะประสานงานที่เร็วผิดปกติของทีมไทย เมื่อก่อนหลายคนมักบอกว่าฟุตบอลไทยเล่นพริ้วแต่ขาดความดุดัน แต่คืนนี้ภาพที่เห็นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ไทยเปิดเกมบุกจัดหนักตั้งแต่วินาทีแรก ไม่ปล่อยให้ศรีลังกาตั้งเกมได้เลย นักเตะไทยพาบอลขึ้นหน้าในรูปแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง งานของเทพอังกฤษทำให้เกมรุกไทยไหลลื่นขึ้นอย่างน่าตกใจ ทุกครั้งที่เขาแตะบอลแฟนเจ้าถิ่นถึงกับอ้าปากค้างเพราะดูเหมือนทุกการสัมผัสของเขาจะสร้างโอกาสได้เสมอ ประตูแรกมาจากจังหวะวิ่งสอดอย่างฉลาดของเขา ก่อนจะจ่ายตัดกองหลังสองคนให้กองหน้าไทยซัดเต็มข้อ ชาวศรีลังกาในสนามถึงกับเสียงเงียบไปช่วงขณะ ต่อด้วยประตูที่สองจากการยิงไกล สามสิบ หลาบอลพุ่งเรียดเสียบโคนเสาแบบที่ผู้รักษาประตูศรีลังกาทำได้แค่พุ่งตามแต่เอื้อมไม่ถึง แฟนบอลในโซเชียลพากันแตกตื่นทันที หลายคนถึงกับบอกว่า นี่มันไม่ใช่ทีมไทยที่เคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว และประตูที่สามสวยยิ่งกว่าเทพนิยาย เมื่อเขาล็อกหลบกองหลังสองรายแล้วแทงทะลุช่องให้ปีกไทยตบเข้ากลางยิงง่ายง่ายก่อนปิดท้ายด้วยลูกโหม่งสุดเฉียบในช่วงท้ายเกม กลายเป็นชัยชนะ สี่ถึงศูนย์ ที่สะเทือนทั้งสนาม หลังจบเกมโลกออนไลน์ปะทุทันทีคอมเมนต์ต่างชาติหลั่งไหลโดยเฉพาะแฟนบอลศรีลังกาที่เหมือนกำลังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยชุดนี้ไม่ธรรมดา หลายคนถึงกับบอกว่าถ้าไทยคงฟอร์มนี้ได้เรื่อยๆอาจขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นของเอเชียในอนาคต ความเร็วความดุดันความแม่นยำและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตาทำให้หลายทีมเริ่มหวั่นใจว่าหากต้องเจอไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป คอมเมนต์หนึ่งจากแฟนบอลศรีลังกาเขียนว่า พวกเขาเร็วมากเร็วแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแถมนักเตะอังกฤษคนนั้นยังเล่นเหมือนมาจากลีกยุโรปจริงๆเรารับมือไม่ได้เลย ขณะที่อีกคนบอกว่า ทีมไทยวันนี้คือระดับเอเชียไม่ใช่อาเซียนแล้วเล่นเป็นระบบเกมรุกน่ากลัวมาก ส่วนแฟนบอลจากอินโดนีเซียเองก็ร่วมคอมเมนต์บอกว่า พวกเขาดูแข็งขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าไทยได้แข้งลูกครึ่งคุณภาพเข้ามาเพิ่มอีก เราอาเซียนคงลำบากแน่นอน ทำให้กระแสไทยเริ่มถูกจับตามองทั่วอาเซียนแบบทวีคูณ ความน่ากลัวของทีมไทยไม่ได้อยู่แค่เพราะได้ผู้เล่นเก่งเพิ่ม แต่เพราะแท็กติกทั้งทีมที่เปลี่ยนไปแบบยกระดับ จากเดิมที่อาจมีความกล้าได้กล้าเสียแต่ยังไม่เด็ดขาด ตอนนี้กลายเป็นทีมที่วางเกมอย่างเฉียบคม จ่ายบอลแม่นขึ้นเก็บบอลได้แน่นขึ้น และมีความมั่นใจทุกครั้งที่พาบอลลุยขึ้นหน้า เหมือนทุกคนในทีมได้รับพลังใหม่เพราะรู้ว่ามีคนที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เพียงสัมผัสเดียว นี่คือจุดที่แฟนบอลต่างชาติเริ่มรู้สึกกลัวมากที่สุด เพราะทีมไหนก็ตามที่มีตัวพลิกเกมระดับยุโรปย่อมสร้างอันตรายได้เสมอ นอกจากนี้สิ่งที่ถูกพูดถึงมากคือความมุ่งมั่นของเทพอังกฤษ รายนี้ที่แม้เพิ่งเข้ามาแต่โชว์ความกระหายเล่นเพื่อทีมไทยอย่างเต็มที่ ไม่มีการถือตัวไม่เล่นโชว์เกินจำเป็นวิ่งไล่วิ่งชนจ่าย killer pass และจบสกอร์แบบมืออาชีพแฟนบอลไทยจำนวนมาก จึงตะโกนเรียกชื่อเขาก้องสนามและยกให้เป็น ตัวเปลี่ยนอนาคตทีมไทย บางคนถึงกับบอกว่า เขาคือชิ้นส่วนที่ฟุตบอลไทยตามหามานาน ขณะที่แฟนศรีลังกาเองถึงกับยอมรับว่า เราอยากมีผู้เล่นแบบนี้บ้างสักคน เพียงคนเดียวก็ทำให้เกมเปลี่ยนได้แล้ว หลังจบเกมนักวิเคราะห์จากหลายประเทศเริ่มหันมามององค์การเปลี่ยนแปลงของบอลไทยอย่างจริงจัง บางคนถึงกับบอกว่าถ้าไทยสามารถดึงผู้เล่นลูกครึ่งยุโรปที่มีคุณภาพสูงเข้ามาเสริมทีมอีก สองถึงสาม คนอาจกลายเป็นทีมที่ล้มยักษ์ได้ในอนาคต ด้วยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความพลิ้วแบบไทยและพลังแบบยุโรป ทำให้เกิดรูปแบบเกมที่ยากจะคาดเดาและรับมือได้ยากอย่างยิ่ง ขณะที่หลายชาติเริ่มวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าไทยกำลังจะเป็นทีมที่อันตรายในทัวร์นาเมนต์สำคัญระดับเอเชีย แฟนบอลศรีลังกาเองก็แสดงความเป็นกังวลว่า หากต้องเจอไทยอีกครั้งคงยากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเกมรุกที่ดุดันขนาดนี้รับมือแทบไม่ได้เลย บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่า ต่อให้เราเตรียมตัวดีแค่ไหนก็ยังตามความเร็วของเกมรุกไทยไม่ทันอยู่ดี ทำให้กระแสในตอนนี้กลายเป็นว่า ทีมไทยไม่ใช่แค่ชนะแต่ชนะในแบบที่ทำให้คู่แข่งเริ่มหวั่นใจว่าจะเผชิญอะไรบ้างในอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะ สี่ถึงศูนย์ แต่เป็นเหมือนการประกาศศักดาแบบใหม่ของทีมชาติไทย ที่กำลังก้าวออกจากกรอบเดิมๆอย่างชัดเจนแฟนบอลไทยเองรู้สึกมีความหวังครั้งใหญ่ หลายคนบอกว่านี่คือทีมที่พวกเขาอยากเห็นมานาน ทีมที่เล่นด้วยหัวใจกล้าได้กล้าเสียและมีความสามารถในการชนะทีมไหนก็ได้ ถ้าวันนั้นเล่นได้ดีพอ ความรู้สึกนี้แผ่ขยายไปถึงการพูดคุยในโซเชียลทั่วภูมิภาค ทุกคนต่างจับตาอนาคตของไทยว่าจะก้าวไปไกลแค่ไหนในปีต่อๆไป เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้วเห็นได้ชัดว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง การเพิ่มผู้เล่นจากต่างประเทศที่มีคุณภาพสูงเข้ามาเสริมทีม ไม่ใช่เพียงเพื่อเพิ่มความสามารถเฉพาะตัว แต่ช่วยยกระดับทั้งระบบทั้งความมั่นใจและทั้งความพร้อมต่อการแข่งขันกับทีมใหญ่ขึ้น ไทยไม่ใช่แค่มีความฝันแต่ตอนนี้เริ่มมีอาวุธจริงที่ทำให้ทุกทีมต้องเหลียวมอง ไม่ว่าศรีลังกาหรือชาติใดก็ตาม เมื่อเจอไทยชุดนี้ต้องเตรียมตัวหนักกว่าเดิม เพราะทีมไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงและร้อนแรงกว่าที่เคยเป็น คืนนี้จึงกลายเป็นค่ำคืนที่ไม่ใช่แค่แฟนไทยดีใจ แต่เป็นคืนที่แฟนบอลทั่วภูมิภาคเห็นชัดเจนว่าไทยได้เปิดฉากยุคใหม่แล้ว ยุคที่ความพลิ้วแบบไทยผสานกับพลังและความคมแบบอังกฤษ กลายเป็นอาวุธสังหารที่คู่แข่งต้องหวั่นใจ และยังไม่รู้เลยว่าเกมต่อไปไทยจะยิงกี่ลูกอีก เพราะฟอร์มแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายเจอแน่นอน